สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาสอนทำลายน้ำกันนะคะ ก่อนอื่นให้คลิกไปที่อักขระนะคะ ตัวนี้แล้วก็จิ้มไปที่หน้าจอหนึ่งทีนะคะ เพิ่มข้อความ แล้วก็ใส่ข้อความของเราได้เลยค่ะ
เราจะใส่คำว่า Drawingbynuchzi นะคะ พิมพ์ลงไปได้เลยค่ะ
เราสามารถเลือกฟอนต์ได้ที่ตรงนี้นะคะ อย่างเราก็จะขอเลือกเป็นฟอนต์นี้นะคะ
ซึ่งเป็นฟอนต์ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
จากนั้นคลิกโอเคนะคะ ก็จะได้เป็นลายน้ำแบบนี้นะคะ หากทุกคนอยากให้สีดูเข้มขึ้น ก็สามารถไปปรับได้ที่ตรงนี้นะคะ เลื่อนได้เลย อย่างเราก็จะขอเป็นสีแบบจางๆนะคะ เพื่อให้เห็นเป็นลายน้ำนะคะ แค่นี้เราก็จะได้
ภาพที่เป็นลายน้ำเพื่อแสดงสิทธิความเป็นเจ้าของของภาพนั้นๆนั่นเองนะคะ เป็นวิธีง่ายๆที่ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะทุกคน บ๊ายบาย